ต่อไปมาดูข้อที่ 35 กันนะคะกำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) มีเงื่อนไขตามนี้นะคะ ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ 10 ก็จะเป็น x ส่วน4ลบ12 นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น x น้อยกว่า 10 ก็จะเป็นลบ x ส่วน4บวก8นะคะ ทีนี้มาดูที่คำถาม f ลบ11บวกกับ f 20นะคะ แล้วก็มาหาทีละตัวก่อนนะคะ f ลบ11ซึ่งลบ11นะคะจะน้อยกว่า 10 นะคะ เพราะนั้นเราก็จะใช้เงื่อนไขนี้นะคะ f ลบ11ก็จะเท่ากับลบลบ11ส่วน 4 แล้วก็บวก8นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 11 ส่วน 4 บวก 8 เราก็จะทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็จะเป็น 4 8 4 32 ตรงนี้เป็น 11 บวก 32 ก็จะเท่ากับ 43 ส่วน 4 เราก็จะได้ค่าของ f ลบ11 ก็คือ 43 ส่วน 4 นะคะ 43 ส่วน 4ทีนี้เราก็จะมาหา f 20 กันนะคะ f 20 20 มากกว่าหรือเท่ากับ 10 เราก็จะใช้เงื่อนไขนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 20 ส่วน 4 ลบ 12 นะคะ 20 ส่วน 4 ก็คือ 20 หาร 4 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 5 ลบ 12 ก็จะได้เท่ากับลบ 7 นะคะ ทีนี้เราก็นำมาแทนค่าตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จับบวกกันนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับทำส่วนให้เท่ากันก็คือ 4 นะคะ ตรงนี้เป็น 43 ตรงนี้ก็จะคูณด้วย 4 นะคะ 7 4 28 ก็จะเป็นลบ 28 นะคะ 43 ลบ 28 ก็จะมีค่าเท่ากับ 15 นะคะ ส่วน 4 ซึ่งเวลาตอบเราจะต้องตอบเป็นทศนิยมนะคะ เราก็จะนำ 15 ตั้งหารด้วย 4 นะคะ 4 3 12 ลบกันเหลือ 3 ใส่จุดเติม 0 4 7 28 ลบกันเหลือ 2 นะคะ เติม 0 4 5 20 นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น 3.75 นั่นเองนะคะ